เมื่อจะมาทำชาเลนจ์เตะฟุตบอล จะไกล กว่ากันไหมครับ ลองไปเตะ ไปดูเลยนะครับ
เตะข้างไหนกับข้างไหน
ข้างซ้ายกับข้างขวาครับ
อย่างละกี่ครั้ง
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย
ได้ไหม20 เมตร
เย้
ได้20 เมตรประมาณนี้
จะมาเตะ สามรอบครับ
เริ่มเลย
เฮ้ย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 อ้าว ครั้งที่สองแล้วนะครับ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งพ่อยังไม่ได้ถ่าย เข้าเสย
ที่สามแล้วนะครับ
อย่าพึ่งพ่อยังไม่ได้ถ่าย
เข้าเฉย
หนึ่งสองสาม 2 เมตร